สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดี วันนี้อยู่กับผมทหารช่าง วันนี้ผมจะพามาประกอบรถนะครับผมนะพอแล้วหมดมุกเวียนกรรมไม่รู้มุก <laughs> มาสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด wartycoon นะครับผมนะ วันนี้บอกเลยนะครับผมมันมีรถเข้ามาใหม่นะเว้ยวันนี้ผมจะเป็นช่างนะครับผมที่จะประกอบรถคันนั้นขึ้นมาเว้ย บอกเลยนะว่ารถคันนี้มันโหดมากนะครับผมโอเคนะก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ขอ 99 ไลค์ได้ไหมครับผมนะกับการหาชิ้นส่วนรถนะครับผมมาประกอบกัน เดี๋ยวเราไปดูรถว่ามันจะเป็นหน้าตายังไง ก็เลยนะครับผมจะบอกว่าภารกิจนี้นะเป็นภารกิจสำหรับผู้ที่ rebirth หนึ่งรอบขึ้นไปนะท่านผู้ชมถึงจะทำ quest ได้นะเผื่อบางคนผู้เล่นใหม่อาจไม่มี quest ไงโอเค เรากดมาตรงที่ text นะครับผมแล้วเราก็มาดู quest นี่ไง quest นะครับผมมันจะให้เราไปหาชิ้นส่วน5ชิ้นนะครับผมภายใน map นี้เว้ย ชื่อรถของมันก็คือ Pantsir S1 นะครับผมซึ่งเป็นรถประเภท anti air truck นะครับผมก็เรียกว่าเป็นรถที่สามารถสอยเฮลิคอปเตอร์ใน map นี้ได้เว้ยเป็นรถที่มี missile ที่ล็อกเป้านะครับผมท่านผู้ชมบอกเลยนะผมโคตรชอบเลยกูหมั่นไส้คอปเตอร์มานานแล้วมาเลยโอเค ก่อนเราจะได้เราก็ไปหากันก่อนนะท่านผู้ชม มันจะอยู่ไหนมันเนี่ยท่านผู้ชมกว่าจะหาเจอนะ5ชิ้นนะแต่แบบนี้มันน่าจะหาพวกยานพาหนะไม่ยากนะท่านผู้ชมนะ ผมจะลองมาหาดูมันจะอยู่แถวไหนวะท่านผู้ชม5ชิ้นเลยนะเว้ยถือว่าเยอะนะก็ไม่เยอะหรอกแต่ map มันค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะเว้ย ก็เลยผมจะขี่รอบตรงนี้ก่อนนะเว้ยท่านผู้ชมหานะ มันต้องทิ้งอยู่รอบนอกแน่นอนมันไม่เอาไปไว้ข้างในหรอกผมว่า แถวๆกลางๆไอ้ map นี้มันชอบแบบ ทิ้งอะไรไว้แถวๆขอบๆนะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะซ่อนไว้แบบหายากชิบหายเลยบอกเลย แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกท่านผู้ชม ก็ลองมาหากันดูนะถ้าใครอยากได้ก็ทำตามผมเลยนะผมพาหาแล้วกัน โอเคขี่ไปเรื่อยๆนะ จะเจอหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหบรรยากาศยามเช้า มา ขี่ต่อขี่ต่อท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเจออยู่ไหนเนี่ย กูยังไม่เจอสักชิ้นเลยเว้ย เจอแต่ก้อนหินเจอแต่ ตะบองเพชร <laughs> ชิ้นส่วนรถไม่เจอสักอันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขี่อ้อมไปตรงนี้ก่อนอ้อมไปเรื่อยๆมันต้องมีสักที่ดิ เราต้องหาจากที่ง่ายๆก่อนเว้ย หรือผมต้องไปหาในตึกวะโอเคท่านผู้ชมน่าจะเจอชิ้นแรกแล้วนะท่านผู้ชมนะ location ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ดูเอานะ ถ้าใครอยากได้โอเคแล้วได้มาชิ้นแรกแล้วก็คือประตูนะครับผม เก็บประตูไปนะท่านผู้ชม บอกแล้วมันทิ้งไว้ข้างๆโอ้โห มันไม่ทำยากหรอกแบบเนี้ย แต่กูเหลืออีกตั้ง4ชิ้นเลยนะเว้ย โอ้ยท่านผู้ชมทำไงดี อีก4ชิ้นเลยนะแถวนี้มีเปล่า ไม่นะ ไม่นะเพื่อน มันจะอยู่ในอีก4ชิ้นเลยนะเว้ย ชิ้นที่5ไม่ใช่ชิ้นที่5บ้าอะไรชิ้นที่2ยังไม่ได้เลย แถวนี้ไม่มีอีกเหรอ ผมจะวนดูถนนตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชมดูให้รอบก่อนเว้ย ดูให้ครบก่อนถนน เราค่อยไปที่อื่นนะท่านผู้ชมนะซึ่งซ้ายมือเรามันก็กว้างเหลือเกินดูดิ แบบกว้างนะตอนนี้ก็ค่ำแล้วพระอาทิตย์กำลังตกเว้ย จะมีปะเนี่ยผมขอเลี้ยวซ้ายดีกว่า น่าจะไม่มีหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอรอบให้หมดก่อน จะขี่จนไปถึงฐานผมอีกรอบเลยนะท่านผู้ชมนะ มันจะได้รู้ว่ามัน มีหรือเปล่าแถวๆนี้ อันนี้ยังไม่ถึงฐานผมเลยนะใช่ไหม หรือเลยมาหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้มีเปล่าน่าจะไม่มีไป เดี๋ยวผมขอขี่ไปก่อนขี่มานิดนึงนิดนึงฮันแน่มีคนหาอยู่นี่หว่าเดี๋ยวไอ้นี่เอารถบินได้มาขี่อะฮะรถบินได้มันขับบนบกได้ด้วยเหรออันนี้ผมไม่รู้ นี่ไงท่านผู้ชม เจอแล้วชิ้นที่2โอเค อยากรู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่าว่ารถคันนี้ปะ2ชิ้นแล้วนะเว้ยโอ้โหกูมานั่ง ผิดทางโอเค อีก3ชิ้นเว้ย มันจะอยู่ไหนวะอีก3ชิ้นเนี่ยอยากได้แล้วเนี่ยอยากเอาไปยิงเฮลิคอปเตอร์แล้วพวกที่มันชอบขับเฮลิคอปเตอร์แอ๊กแอ๊กมายิงบ้านเราเงี้ย มายิงเราเงี้ยบอกเลย ยับแน่นอน อยู่ไหนวะ มีป่ะแถวนี้ ในตึกนี่มีป่ะวะ ขอมาส่องดูดิท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง เผื่อมันมีไว้เผื่อมันเอามาซ่อนไว้ ไม่มีเวรกรรม ไม่มีนะ ก็ขี่มาเรื่อยๆทางนี้มีป่ะวะ ท่านผู้ชมขอขี่ลงมาทางนี้ดีกว่า แต่เดี๋ยวอันนี้น้ำเวรกรรม กูจะขี่รถลงน้ำบ้าปะเนี่ยผมนึกว่าหญ้าเมื่อกี้นี่เห็นน้ำเป็นหญ้าบ้าหรือเปล่า มั่วแล้วอันนี้อะไรนี่อันนี้ที่ลับไม่ใช่ อุโมงค์ อุโมงค์มันน่าจะไม่มีอะไรนะ ขี่วนมาตรงนี้ก่อน เฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอแล้วนี่เนี่ยชิ้นที่3เนี่ยชิ้นที่3โอเคแล้วก็มาเก็บไปล้อโอ้โหล้อโคตรเยอะ รถ8 ล้ออีกปะเนี่ย ดีนะมันเอาภารกิจแบบนี้มาให้เราทำนะผู้ชม มันง่ายดีนะภารกิจพวกหาอะไรนะหา ชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบเอา มันจะได้ไม่แบบไปทำ quest ขว้างระเบิดยิงคนเงี้ยกว่าจะเสร็จนะ แต่หามันก็ยากอีกแบบหนึ่งเว้ยเพราะว่ามัน ไม่ทนขี่หาหรอก ถ้าคนขี้เกียจ อย่างผมนี่ก็ขี้เกียจนะบางทีนะ <laughs> กูขี้เกียจหาแล้วตอนนี้ ชิ้นที่4อยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ผมขี่รถถึงครบรอบหนึ่งแล้วนะที่ผมขี่ไปทีแรก ผมขี่มาถึงฐานผมครบรอบแล้วแล้วชิ้นต่อไปมันจะอยู่ไหนวะเนี่ยท่านผู้ชม ทำไงดีเราจะไปหาที่ไหน เดี๋ยวผมขอเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ได้ปะเนี่ยตรงมาตรงนี้แล้วก็เลี้ยวเข้ามานี่นะ เผื่อมันอยู่ในซอกภูเขาไงมันจะเอามาทิ้งไว้ไกลขนาดนี้หรือเปล่าวะ ไม่แน่นะท่านผู้ชมมันอาจจะเอามาไว้แถวนี้หรือเปล่า อะไรมันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วเว้ยเผื่อมันมีนะ แถวช่องภูเขาเงี้ยใช่ปะ มันผมเห็นอะไรแวบๆด้านนู้นเฮ้ย เดี๋ยวท่านผู้ชมผมขี่ทะลุตรงนี้มาแม่งเจอเว้ยท่านผู้ชมเห็นปะ เนี่ยผมเจอชิ้นส่วนเว้ย ยึดเข้มันมาทิ้งอยู่นี่เลยเหรอ โอ้โหโคตรไกลท่านผู้ชม ชิ้นที่4แล้วเหรอ อาจจะครบแล้วดิงั้นท่านผู้ชมจำทางได้ปะ มันจะดูไม่ยากหรอกท่านผู้ชมดูนะผมเลี้ยวเข้ามามันจะมีภูเขาสูงๆแบบนี้เว้ย เนี่ยมันจะมีภูเขาสูงๆแบบนี้ใช่ป่ะแล้วมันจะมีเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ยท่านผู้ชมก็ขี่เข้ามาเลยนะ กูมาทางไหนวะเมื่อกี้ เนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆตรงนี้เว้ย ขี่ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปตรงไปเรื่อยๆมันก็จะเจอเองนะ ตอนนี้ได้เท่าไหร่ละได้4แล้วอีกชิ้นสุดท้ายท่านผู้ชมบอกเลย แต่การรีวิวน่าจะเป็นคลิปหน้านะคลิปนี้ผมจะพาหาอย่างเดียวก่อน และผมจะพาเอาไปใช้สักนิดเล็กน้อยก่อนก็ดีนะ ในช่องนี้มีป่ะไม่มีนะ ต่อไปชิ้นสุดท้ายเว้ยจะอยู่ไหนวะ ชิ้นสุดท้ายเท่านั้นนะท่านผู้ชม สุดท้ายเท่านั้นเอง จะอยู่ไหน ขี่ขึ้นไป ไปไหนต่อ อยู่ไหนอีก อยู่ไหนอีกอีกชิ้นเดียวเว้ย โหหายากจังวะ เมื่อไรจะเจออยากเจอแล้วเนี่ยอยากเล่นแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก อีกชิ้นหนึ่งมันจะอยู่ไหนวะท่านผู้ชมว่ามันหายากแล้วเนี่ย ขี้เกียจแล้วเว้ย แต่ก็ต้องหานะอยากได้เว้ย ยิงให้หมดเลยพวกคอปเตอร์เนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีเฮลิคอปเตอร์สักลำเลยนะเว้ย ในเซิร์ฟก็มีคนนะท่านผู้ชม แต่ไม่มีเฮลิคอปเตอร์สักลำได้ไงวะสงสัยกลัวรถหรือเปล่า เอ่ยพวกคอปเตอร์นะกลัวรถหรือเปล่า ไม่กล้ามาขี่เลยดิมีรถคันนี้มาใหม่ มีประวัติแถวนี้นะ ขี้เกียจหาเฮ้ยอยู่ตรงนี้ไม่ใช่พูดไปเรื่อยพูดไปเล่นไปให้ท่านผู้ชมตกใจนะ แต่ผมไม่ได้ไปขี่หาที่อื่นเลยทำไมผมวนอยู่แต่ที่เดียว <laughs> เพราะว่าคันก่อนนะท่านผู้ชมมันก็อยู่แถวๆนี้แหละมันหนีไม่พ้นกันหรอกเชื่อผมนี่ แต่ก็อย่าเชื่อมากนะบางทีผมอาจจะ โกหกก็ได้ <laughs> มันอาจจะไม่เป็นจริงแบบที่ผมพูดไง มันน่าจะไม่เอามาไว้นี่หรอกไม่เจอเว้ย ลองเข้าไปลึกๆสักรอบเลยท่านผู้ชม ลองขี่ซอกแซกหาแถวนี้ได้ปะ ขี่เข้าช่องนี้ได้ปะวะ ช่องอะไรวะโคตรเล็กเลย ให้ท่านผู้ชม มันผมจะเจอหรือเปล่าท่านผู้ชมจำที่ได้ปะมันจะเป็นช่องเล็กๆแบบนี้นะ ไอ้กูเจอแล้วนี่ไง เจอแล้วท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นช่องเล็กๆเนี่ยท่านผู้ชมขี่เข้ามานะ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วกัน เอ้ยครบแล้ว โอเค นี่ท่านผู้ชมมันจะเป็นช่องเล็กๆนี่ท่านผู้ชมขี่เข้ามาเลย เดี๋ยว ผิดช่องแล้วไม่ใช่ นี่ท่านผู้ชมขี่ตรงเข้ามาเนี่ย ช่องนี้นี่ช่องนี้นี่น่าจะช่องนี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึงกลับรถก่อน นี่รถโคตรพลิ้วรถโคตรพลิ้วนี่ท่านผู้ชมขี่เข้ามาเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องเล็กๆกูขี่เข้ามามั่วนะเมื่อกี้นี่ นี่เนี่ย แถวๆนี้นะนี่ซอยนี้เลย นี่ซอยนี้เลยโอเค ก็ออกมาถนนนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยว่ามันเป็นหน้าตายังไงนะครับผู้ชมผมได้ครบแล้วโอเค มันอยู่ไหนวะท่านผู้ชมน่าจะอยู่โรงรถแหละ เป็นไงครบแล้วก็มาหาดูกันได้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตารถก่อนว่าเป็นยังไงแล้วผมจะเอาไปลองเล่นนิดนึงนะ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่เหรออ้าวมันยังสปาวไม่ได้เหรออ๋อกูต้องซื้ออีก ลืมมันต้องซื้ออีกโอเคซื้อไปแล้ว ไหนอยู่ไหนอะ นี่เหรอ Pantsir S1 นี่เหรอหน้าตาท่านผู้ชมแม่งคันแบบใหญ่ <laughs> 8 ล้อ8 หรือ 10 ล้อวะ โอเคเรามาลองขับกันเลยนะท่านผู้ชมนี่มันจะมีกระสุนเจาะเกราะไว้ท่านผู้ชมแล้วก็มี missile นะ ถ้าเราคลิกเมาส์มันจะเป็นกระสุนเจาะเกราะนะท่านผู้ชมโอ้โหกระสุนแบบเยอะแต่ไม่ใช่กระสุนระเบิดนะเป็นกระสุนเจาะเกราะธรรมดาเว้ย ยิดเค เอาดี เหมือนเป็น ที่อันตัวหมุนๆนี่น่าจะเป็นแบบหาสัญญาณเครื่องบินหรือเปล่าเวลาเราจะยิง missile แล้วกด F ใช่ไหม อ้าวเวรกรรม missile ยิงได้แต่คอปเตอร์เหรอ <laughs> จริงๆท่านผู้ชมกดยิงธรรมดายิงไม่ได้กดยิง missile ธรรมดายิงไม่ได้ เอาไปสอยแต่คอปเตอร์งี้เหรอ น่าจะเอาไปใช้สอยแต่คอปเตอร์นะท่านผู้ชมนะไอ้พวก missile เนี่ย พูดง่ายๆไปสอยพวกยานพาหนะที่อยู่บนท้องฟ้านะ เออว่ะ มันยิงธรรมดาไม่ได้มันเอายิงแบบยิงทางบกไม่ได้ถ้ายิงทางบกได้ด้วยนี่โหดนะ เสียดายยิงได้แต่ บนฟ้านะโอ้โห แต่กระสุนเจาะเกราะนี่ยิงอันนี้ได้นะท่านผู้ชมเขาเรียกอะไรนะ ยิงภาคพื้นดินยิงบนฟ้าก็ได้ประมาณนั้น แต่ missile anti-air เนี่ยยิง ธรรมดาไม่ได้มันต้องมีเครื่องบินที่มาแล้วมันจะล็อกเป้าให้เรา มาท่านผู้ชมเดี๋ยว EP หน้าผมพามาเล่นนะครับผมโอเควันนี้ผมก็พามาหาชิ้นส่วนครบแล้วถือว่ารถก็ หน้าตาเท่ดีนะท่านผู้ชมนะก็อยากเอามาลองเหมือนกันสอยเฮลิคอปเตอร์บอกเลย เป็นความบรรลัยของเฮลิคอปเตอร์นะครับผมนะ โอเคนะวันนี้ผมก็พามาหาครบเรียบร้อยวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เดี๋ยวพามาลองเล่นกัน